สบายดี สวัสดี สวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อ สวัสดีกันยามเดิก พี่ๆ FC ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือ 12 โมงตอนเดิก พี่ๆ FC ณ โมงนี้ก็คือลุงลี่เชื่อว่า FC หลายคนก็คือสิพากันนอนโกนสุดๆ แล้วเนาะ สำหรับลุงลี่เองยังนั่งถ่ายคลิปอยู่เลย พี่ๆ FC ถ้าถามว่าเป็นหยังคือแบบถ่ายคลิปเดิกแท้ ก็คือมื้อนี้ลุงลี่เองยุ่งทั้งวันเลยเนาะ ถ้าบ่หาเวลามาถ่ายตอนนี้ก็คือสิบ่มีเวลาถ่ายละ มื้ออื่นลุงลี่เองมีแผนสิไปวัดซี้นะเนาะ เรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้เป็น พี่ๆ FC เป็นคลิปวิดีโอที่หนุ่มจีนคนหนึ่งเพิ่นมารีวิวประเทศไทย เนื่องจากว่าเพิ่นบอกว่าคนจีนอยู่ประเทศจีนหั้นนะ มีความเชื่อที่แบบผิดๆ แล้วเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้คนจีนเห็นว่าสิ่งที่คนจีนเชื่อหั้นนะ มันเป็นสิ่งที่แบบผิดซี้นะเนาะ เพิ่นก็เลยมาทดสอบด้วยตัวเองเลยเนาะ พี่ๆ FC เนาะ ด้วยการเฮ็ดคลิปวิดีโอนี้ออกมา ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ลุงลี่เองก็ได้มาจากช่องไทยโฟกัสข่าวเนาะ พี่ๆ FC เนาะ ลุงลี่เองก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจคลิปต้นฉบับหลายๆ สำหรับคลิปต้นฉบับลุงลี่เองสิปักไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ ซึ่งเพิ่นบอกว่าคนจีนหั้นนะ พี่ๆ FC ก่อนสิไปเบิ่ง ลุงลี่เองขอเล่าไปก่อน เพิ่นบอกว่าคนจีนหั้นนะมีความเข้าใจผิดต่อประเทศไทยหลายอย่าง เช่น คนไทยสามารถมีเมียได้หลายคน ประเทศไทยเป็นประเทศที่เศรษฐกิจล้าหลัง ประเทศไทยเป็นประเทศที่บ่ปลอดภัยว่าซั่นเนาะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ค่าครองชีพสูงว่าซั่นเนาะ พี่ๆ FC เนาะ แล้วเพิ่นก็ยังมีความเชื่ออีกว่าหนุ่มจีนนี่เพิ่นบอกว่า ณ ความคิดนี้ก็คือเป็นความคิดของคนจีนที่บ่เคยออกนอกประเทศเลย มีความเชื่อว่าอยู่ประเทศจีนนะปลอดภัยที่สุดว่าซั่นเนาะ พี่ๆ FC เนาะ สิเป็นแนวนั้นแท้บ่ เดี๋ยวเฮามาฟังคลิปวิดีโอนี้กัน แล้วค่อยไปเว้าไปลมกันอีกเทื่อหนึ่งอยู่ในท้ายคลิปวิดีโอเนาะ
วันนี้จะพาทุกคนมาดูรีแอคชั่นของนักท่องเที่ยวชาวจีนท่านหนึ่งที่ได้รีวิวชีวิตการเป็นอยู่ของคนไทยเพื่อตอบคำถามชาวเน็ตจีนที่มีต่อประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่เศรษฐกิจล้าหลัง
มาเบิ่งกัน
ไม่ปลอดภัย รายได้ของประชาชนต่ำ และที่สำคัญชาวเน็ตบางกลุ่มยังมีความเชื่อว่าชาวไทยสามารถมีเมียได้หลายคนอีกด้วย ซึ่งนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวได้ทำคลิปอธิบายและรีวิวชีวิตการเป็นอยู่เพียงบางส่วนเท่านั้น ไม่ได้รีวิวทุกอย่าง ต้องบอกตามตรงว่าชาวจีนบางกลุ่มที่ไม่เคยออกนอกประเทศมีความเชื่อแบบนี้จริงๆ คือเขาจะคิดว่าไม่มีประเทศไหนที่ปลอดภัยเท่ากับประเทศจีนอีกแล้ว
โอ้
ส่วนคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ ก็จะไม่ค่อยมีความคิดแบบนี้ ซึ่งเขาจะรีวิวอะไรบ้างเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ
มาเบิ่งกัน
มาถึงประเทศไทยต้องมาเดินตลาดดูว่าสินค้าต่างๆ ราคาแพงหรือไม่ ผู้คนมีความสุขหรือไม่ เราไปลองซื้อของกันดูครับ ดูนี่สิ คนไทยเรียกว่าลิ้นหมา ซึ่งมีรสชาติขมต้องเผาถึงจะอร่อย
ลิ้นหมา
ราคาอยู่ที่ 20 บาทต่อ 1 อัน ประมาณ 4 หยวน ขนุนเล็ก ว่ากันว่าต้องต้มให้สุกก่อนกิน ราคาอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโล ประมาณ 12 หยวนต่อ 1 กิโล ดูสิน่ารักไหม ถ้าให้ฉันทำฉันคงทำกินไม่เป็นแน่ สิ่งนี้คือผักชนิดหนึ่งว่ากันว่าเป็นผักที่เหม็นที่สุดของประเทศไทย เขาบอกว่าเอาไปทำไข่เจียวรสชาติไม่เลวทีเดียว สิ่งนี้มีคนเคยกินไหม อันนี้คือผักท้องถิ่นหรอ มันชื่อว่าชาโน รสชาติขมเหมือนกัน นี่คือไก่บ้าน ราคาอยู่ที่ 150 บาทต่อ 1 กิโล ส่วนตรงนี้คือไก่อีกชนิดหนึ่งราคาอยู่ที่ 140 บาทต่อตัว คนไทยก็ชอบกินไก่บ้านเหมือนกันนะ อันนี้ดูเหมือนหูไหม คนไทยบอกว่ามันเรียกว่ามะขามจิ้มน้ำจิ้มกินดิบได้เลย แต่ว่าผมอาจจะไม่กล้ากินสิ่งนี้ผมเพิ่งเคยเห็น ผมเพิ่งถามราคาผักชนิดนี้ราคาอยู่ที่ 16 หยวนต่อกิโล ที่พวกคุณอยู่ราคาเท่าไหร่ นี่คือร้านขายเครื่องเทศ คุณลองดูปลาพวกนี้เริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้วมันเริ่มมีฟองอากาศผุดขึ้นมาแล้ว
โอ้ ปลาแดก
มีปูด้วยแต่ว่ากลิ่นแรงใช้ได้เลยทีเดียว
ปลาร้า กลิ่นแรง
ผมคิดว่าเหม็นกว่าเต้าหู้เหม็นซะอีกแต่ว่าคนไทยบอกว่าสิ่งนี้คนทั่วไปนิยมรับประทานมากเขาเอาไปดองไว้ในภาชนะกว่า
โห
1 ปีแล้วค่อยนำออกมาจำหน่ายพวกคุณกล้ากินไหม
ของอร่อย
สิ่งนี้ผมรับประกันได้เลยว่าพวกคุณคงไม่เคยกินอย่างแน่นอน หลายคนคงไม่รู้ว่ามันคืออะไรสิ่งนี้คือปลีกล้วยที่ไทยขายสิ่งนี้ด้วย ราคาแต่ละลูกไม่เหมือนกัน ลูกใหญ่ประมาณ 40 บาท ประมาณ 10 หยวน อันเล็กน่าจะถูกกว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรกินได้บ้างมีคนรู้ไหม สิ่งนี้กินได้ด้วยหรอไม่ใช่ใบไม้หรอ ที่ไทยมีแกงชนิดหนึ่งเขาก็ใส่ใบไม้ชนิดนี้ด้วย ราคาอยู่ที่ 15 บาทต่อกิโล ว่ากันว่าผลไม้ที่ไทยถูกมากจะจริงไหมเรามาดูกัน คุณลองดูขนุนกล่องนี้ราคา 20 บาทประมาณ 5 หยวน ทางนี้มีผลไม้ชนิดหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็น หลายคนก็อาจไม่เคยเห็นเหมือนกัน มีคนรู้จักไหมว่ามันคือผลไม้อะไรบอกผมที 70 บาทต่อกิโลผมซื้อสัก 1 กิโล มังคุดทั้งถุงนี้ 30 บาท 6 หยวน ลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อย 50 บาทต่อโล นี่คือตู้ ATM พวกคุณลองดูไม่มีสิ่งป้องกันเลย ข้างบนก็ไม่มีกล้องแต่คุณจะเห็นจุดหนึ่งที่แตกต่างบนนี้เขียนอักษรอะไรสักอย่าง มันแปลกมากเขียนอักษรจีนด้วย นี้คือร้านนวดแผนโบราณของไทย มีคนเคยลองใช้บริการไหม ลองมาดูราคากัน นวดแผนโบราณ 300 บาทต่อชั่วโมงประมาณ 60 หยวน ร้านตัดผมที่ไทยมีเฉพาะของผู้หญิงผู้ชายด้วย ผู้หญิงเข้าร้านตัดผมหญิงผู้ชายก็เข้าร้านตัดผมชายราคาอยู่ที่ประมาณ 20 หยวนถือว่ารับได้ ห้องน้ำสาธารณะที่ไทยจะต้องจ่ายตังค์ 5 บาทต่อครั้ง ประมาณ 1 หยวน คุณคงคิดไม่ถึงแน่ ที่โรงพยาบาลไทยตรวจสุขภาพแล้วค่อยจ่ายตังค์ที่สำคัญถ้าคุณเป็นคนไทย ที่โรงพยาบาลรัฐจ่ายแค่ 30 บาท และไม่ว่าคุณจะรักษาโรคอะไรก็ตามคุณจ่ายเพียงแค่ 30 บาท ไม่น่าละคนไทยส่วนใหญ่ถึงเลือกทำงานไม่ทำธุรกิจ เพราะว่าสำหรับพวกเขาแล้วแม้ค่าแรงจะต่ำแต่ไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล และได้ยินว่าโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมฟรีหมดขอแค่เป็นโรงเรียนรัฐ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ความสุขของคนไทยถือว่าสูงมาก คนไทยมีคำพูดที่ว่าถึงจะทำงานแต่จะไม่ทำธุรกิจเอง ทุกคนคิดว่านักท่องเที่ยวรายนี้พูดถึงประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง เขาพูดผิดหรือไม่โดยเฉพาะ 30 บาทรักษาทุกโรคและเข้าโรงเรียนรัฐไม่ต้องจ่ายตังค์
เป็นจั่งใดกันแน่ PFC หลังจากที่ได้เบิ่งคลิปวิดีโอนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบ ก็อย่าลืมพากันกดติดตามน้องลี่เด้อ PFC เด้อ พี่ PFC ได้ฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกกันจั่งใด PFC ซึ่งน้องลี่เองมองว่ามันเป็นเรื่องปกติที่แบบคนที่บ่ค่อยได้ไปทางใดหั้นนะ PFC บ่ค่อยได้ไปต่างประเทศซี้นะ PFC กะค่อนข้างเป็นเรื่องปกติที่แบบสิเข้าใจผิดเนาะ แต่ว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบบ่ค่อยออกไปนอกประเทศ แต่กะมักศึกษาเฮียนฮู้ อันนี้กะสิมีมุมมองแตกต่างกันไป คือหนุ่มจีนเพิ่นบอกว่าสำหรับคนที่แบบบ่ค่อยออกนอกประเทศหั้นกะจะมีความเชื่อว่าประเทศจีนนะเป็นประเทศที่แบบปลอดภัยที่สุดว่าซั่นเนาะ แล้วกะจะมีความคิดที่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เศรษฐกิจล้าหลังว่าซั่นเนาะ PFC เนาะ อันนี้น้องลี่เองก็บ่ฮู้ดอกเด้อ น้องลี่เองบ่ได้มีความฮู้ทางด้านนี้หลายว่าซั่นซะเนาะ PFC เนาะ และอีกสิ่งหนึ่งที่พี่คนจีนเพิ่นรีวิว เพิ่นบอกว่าประเทศไทยหั้นน่ะ เพิ่นก็แทบบ่เชื่อคือกันได๋ PFC น้องลี่เองไปอ่านมา เพิ่นว่าเพิ่นแทบบ่เชื่อคือกันว่าประเทศไทยหั้นน่ะ สามารถใช้เงินเพียงแค่ 30 บาทรักษาได้ทุกโรคว่าซั่นเนาะ พี่ FC เนาะ น้องลี่เองเชื่อว่าหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้เผยแพร่ออกไป ก็อาจจะเฮ็ดให้คนจีนหลายๆคนที่บ่เคยมาเที่ยวไทย หรือเคยเข้าใจผิดก็อาจจะได้คำตอบไปในใจหลายเติบอยู่เนาะ พี่ FC เนาะ แล้วก็น่าจะเฮ็ดให้มีการเปิดอกเปิดใจมาเที่ยวไทยหลายขึ้น ณ ปีที่ผ่านมาคนจีนมาเที่ยวไทยนั้นหลายแฮงเนาะ พี่ FC เนาะ หลายแฮง แต่ก็ยังมีอีกคนจำนวนหนึ่งแบบส่วนหลายที่อยู่ในประเทศเพิ่นบ่เคยมา ก็อันนี้ก็มีคือกันเนาะ พี่ FC เนาะ ก็คือว่าแหละ คันบ่เคยมาเห็นก็บ่ฮู้ พี่ FC นะ ถ้าถามน้องลี่เอง ตอนที่น้องลี่เองบ่เคยไปไทยหั้น มีมุมมองต่อประเทศไทยแนวใด น้องลี่เองก็บ่ฮู้ว่าสิมีมุมมองต่อประเทศไทยแนวใดนะ พี่ FC เพราะว่าน้องลี่เองเกิดมาแล้วก็เบิ่งทีวีไทย เบิ่งสื่อไทย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไทยมาตั้งแต่น้อยซี้นะ พี่ FC กะบ่ค่อยมีมุมมองแนวใดเนาะ แต่ว่ามันมาตื่นเต้นบ่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเห็นอยู่ในละคร ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเห็นอยู่ในทีวี แล้วพอเฮาได้ไปไทย มันเฮ็ดให้เฮาฮู้ว่า โอ้ มันมีแบบนี้แท้ๆ ซี้นะ พี่ FC คือจั่งยกตัวอย่างก็คือคำเว้า พี่ FC คำเว้าตอนที่น้องลี่ไปไทยครั้งแรกหั้นฟังบ่ทันเลย เวลาคนไทยเพิ่นเว้า ฟังบ่ทันเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่น้องลี่เองได้เห็นดาราครั้งแรก พี่ FC น้องลี่บ่คิดบ่ฝันว่า โอ้ ชีวิตของดารามันเป็นแนวนี้เนาะ จากที่เฮาเห็นอยู่ในทีวีที่แบบเวลาเพิ่นไปออกงานซี้นะ สิมีคนคอยประคบซี้นะ พี่ FC เพราะว่าย้านแฟนคลับบางคนที่แบบนิสัยบ่น่าฮัก มาใกล้ตัวเกินไปซี้นะ จั่งซี้นะ พี่ FC ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น้องลี่เองเห็นมาตั้งแต่น้อยอยู่ในทีวีซี้นะ พี่ FC บัดนี้มาเห็นตัวจริงมันก็เลยรู้สึกแตกต่างซี้นะเนาะ ถ้าถามว่าถ้าความคิดของน้องลี่มีต่อประเทศอื่นๆ ซี้นะ พี่ FC ประเทศที่น้องลี่เองยังบ่เคยไป มันก็สิเป็นมุมมองที่แบบบ่ต่างกันกับคนจีนเด้ น้องลี่คิดว่า ณ ตอนนี้น้องลี่เองมีความคิดที่แบบเกี่ยวกับประเทศอินเดียซี้นะ ยกตัวอย่าง พี่ FC ก็คือเฮาอาจสิมีความคิดว่าประเทศอินเดียเป็นประเทศที่แบบใช้มือทำอาหาร ใช้มือในการกินอาหาร มุมมองของเฮาที่แบบเกิดมาแล้วบ่ได้ใช้มือในการกิน คือวัฒนธรรมเพิ่นซี้นะ มุมมองเฮาก็ต่างออกไป แต่น้องลี่เชื่อว่าถ้าหากมื้อหนึ่งน้องลี่เองได้ไปเที่ยวอินเดียนี่นะ น้องลี่เองสิมุมมองสิเปลี่ยนเลย พี่ FC เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าประเทศอินเดียนี่นะ ถ้าแบบไปแล้ว ไปแล้วบ่ฮักก็คือสิแบบบ่อยากไปอีกเลยว่าซั่นเนาะ พี่ FC เนาะ อันนี้ผู้ใดที่ได้เคยไปประเทศอินเดียแล้วก็คอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เด้อเนาะ ซึ่งน้องลี่เองบ่ได้มีความคิดว่าบ่อยากไปเด้ น้องลี่เองอยากไปทุกๆประเทศเลย อยากแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการใช้ชีวิตเนาะ เพราะว่าน้องลี่เชื่อว่าทุกๆคน ทุกๆวัฒนธรรมมันนะมีความหมายในตัวของตัวเองเนาะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ พี่ FC เด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สบายดี สวัสดีเด้อ บ๊ายบาย